อ่ะสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กระผมเอ็กดัมซิ่งครับผม วันนี้ก็มาสู่เจ้าแคท
ก็ ครับ
โอ้จะถอยขึ้นเลยป่ะ
นี่ครับ วันนี้เสี่ยเอ็กซ์ก็มานะครับ
คน คนขับก็ชายบ้านนาครับผม
พอดีจะให้
เอ้าเปลี่ยน
เสี่ยเนตรนะ
เปลี่ยน
พอดีเขาแบบ
เซียนเหรอ
แมคโครมาตั้งหลายปีครับ
เนต
นี้ก็
เซียนเหรอ
เป็นเกียรตินะครับให้เสี่ยเนตรไปลองขับดูนะครับ
ฮะ โอ้ สงสัยเสี่ยเนตรอยากได้รถแมคโครหรือเปล่าเนี่ย
นี่ครับวันนี้เสี่ยเอ็กซ์ก็มานะครับ
สวัสดีครับ
เอ็กซ์ดับซิ่งครับผมโอ้ยตกหลุม
อ้าวลองขับแมคโครอยากได้รถแมคโครป่ะเหรอสงสัยว่าอยากได้รถแมคโครนะ
เป็นเกียรติอย่างมากครับ
เย่
นี่เป็น
ขับเป็นไหมเนี่ย
โอ้ครับผม
ฮะขับเป็นเปล่า
ตัก ตักเลยสองคันเลยมาสองคันแล้ว
ก็รถหกล้อก็วิ่งไกลนิดหน่อยครับประมาณ
สิบ
สิบกว่าโล โอ้
ไปมาก็ยี่สิบหกครับผม
โอ้ดีๆเด้อ ได้ทำกระบะให้เขาไหมดิ เซน
ใจเย็นใจเย็น
เซเนตอยากลองครับ
ใจเย็นใจเย็น เจเน่ใจเย็นอย่าใจร้อน
เอาแบบให้พูนถึงจงอางเลยอ่ะ รถก็มาสองคันนะครับผมแต่วันนี้ก็ยังเห็นวิ่งอยู่สี่คันครับ
ก็เหมือนเดิมนะครับ
ก็คนขับก็เป็นชายบ้านนาครับผม ส่วนหัวหน้าจุด้วยก็ขับเกรดเดอร์ครับผม
การขับแมคโครเป็นสิบปีนะครับ
นี่
ขายของที่ตลาด
เอ๊ะขับนี่มีออกจากคันว่ะ ใส่เอ็กใส่เอ็ก งั้นแหละเสียเนตรลองขับแมคโครครับสงสัยอยากได้รถแมคโคร ไป เอ้า จัดหนักจัดเต็มเลยเสียเนตรเนี่ย ไปครับต้องทะเลซ่าครับผม ตามมาด้วยเจ้าไรสังกัดคันใหม่ครับ โอ้มันสะท้อนตัวนี้ โทษทีครับ สงสัยเซเนตอยากได้รถแมคโครครับลองรถแมคโคร นี่จัดมุมกว้างเลย เจ้าแคทสามสองศูนย์ ดี จี ซี จอมโหด ไม่ค่อยไม่โหดละเนื่องจากคนขับสายโหดนี่ไปขับรถเกรดเดอร์นะพี่น้อง <laughs> คนขับ ช่วงนี้ก็เป็นชายบ้านนาครับผมขับเจ้าแคทนะครับ นี่แหละถ้ามีสองคนนี่จะดีอย่างครับถ้าหัวหน้าจุลไปขับรถเกรดเดอร์ก็ให้พี่ชายครับก็ขับ เจ้าแคทไป จัดหนักจัดเต็มครับผมวิ่งไกลครับประมาณสิบกิโลนะพี่น้อง ใส่ยีกใส่ยีกรถเจ้าของดอก <laughs> รถเจ้าของก็ใส่ไปแบบให้พูนพูนเลยอัดกล่องเลยเสียเนต เอารีดครับรีดรีดรีด ไป เสเนตนี่ก็เคยขับรถแมคโครมาก่อนครับ โอ้จัดหนักจัดเต็มครับ นี่เสเนตลองระบบเจ้าแคทหน่อย สงสัยว่า จะไปออกแมคโครหรือเปล่าเนี่ย ขับง่ายครับเจ้าแคท control นิ่ม รถหกล้อก็วันนี้ก็เห็นวิ่งอยู่สี่คันครับผมมีไล่สังกัดสามคันแล้วก็น้องทะเลซ่าครับส่วนป่าเยยนี่ก็ขับรถน้ำ รถบริษัทวิ่งอยู่คันเดียวครับผมส่วนตะเยยนี่ขับรถน้ำ เพื่อจะทำบทอัดนะครับ นี่ก็วิ่งอยู่ที่ กองภูเขา <laughs> กองภูเขา ที่สต็อกลูกลังของทีมงานเรืองแสงครับผมที่ ไปขุดบ่อไหนที่เจอลูกลังก็มาสต็อกไว้ที่นี่แหละ รถจะห่างๆนิดหน่อยครับ เนื่องจากวิ่งไกล ส่วนชายบ้านนาก็ถ่าย YouTube ครับผม ส่วนเซเนตก็ตั้งกล้องไว้นี่แหละ แกก็ขึ้นไปขับแมคโคร อยากได้แมคโครหรือเปล่า เยี่ย เอาดีๆเด้อเซเนตเด้อ นี่อ้าว บ่มีอะไรเล่นบ่ ลองระบบลองระบบนี่ ไม่ไปดอกไม่ไปดอก ไม่ไปหรอก โอ้ล่วง สายโหด ต้องให้สายโหดนะ ต้องเอา ดินออกจากบุ้งกี่ครับ นี่โอเคครับ จอดแล้ว สงสัยอยากเล่นรถแมคโครแล้ว เสียเนตร <laughs> อยู่กับแคทสามสองศูนย์ ดี จี ซี ครับผม หัวหน้าจุโรยไม่ได้ขับ วันนี้เป็นชายบ้านนาขับแทนครับ นี่เดินลงมาแล้วตักไปสองคันครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
เอไม่ผ่านเลยครับเอไม่ผ่าน